สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
Because of you แฮมาดู
เฮ้
I am haemaduu ก็เรียกว่าตอนนี้นะคะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ก็ BUS เนาะ Because of You I Shine นะคะ ก็ได้เดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งณวันที่เราถ่ายทำวันนี้ก็คือเป็นวันที่
เย้
เอ็ม วี น้องออกพอดีเนาะ ซึ่งตอนนี้น้องก็กำลัง
ค่ะ
showcase อยู่
อันนี้เขาเรียกเพลงเดบิวต์ปะใช่ไหมเป็นเพลงเดบิวต์เขา
เออ ใช่
ใช่
เลยเนาะ
ใช่
เอาเหรอเพลงทุนไม่นับใช่ไหมเพลงก่อนหน้าเนี้ย
อืม ก่อนหน้านี้ออกอะไรนะ Blind Spot
ไม่นับ เออเออไปสปอต
อาอาจจะอาจจะอยู่ในอัลบั้มเดียวกันแต่ไม่ใช่เพลงเดบิวต์เปล่าไม่รู้
อ๋อคนละ
ไหน
อืม
อันนี้อันนี้มันเนาะ
ในนามตอนนี้ยังไม่ได้ชื่อเนาะ
อืม
เขาเรียกอะไรงาน showcase นี้เนาะ เขาก็ไปจัดกันที่ลานพารากอนเนาะ เรา เราแอบเห็นคลิปใน Twitter มา ว่าแบบ เอ๊ะ ใคร ใครวิ่งกันขนาดนั้นนะคะ
อืม
อ๋อ เป็น เป็นงานน้องๆนี่เอง
อื
เนาะ ก็อัน
ม
จริง
ก็อันตรายนิดนึงแหละเออ
แฟนคลับ
เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
จะน่ารักขนาดไหน
ฉันเห็นแล้วว่าแอบไปแบบ
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมแก
วัดพระแก้ว
ใครนั่งกลาง
Who is but
Who is but
อุ้ยตรงกลาง
คุณพล
น้องอันนี้
มาร์กเปล่าเพราะว่าเมื่อวานที่ปล่อย
น้องมาร์คเปล่า
teaser อ่ะอุ้ยไม่ใช่
ว้า
เอาไม่ใช่
เฮ้เธอนี่เป็นใคร ดูเธอทำกับฉันเด้เธอทำให้ใจมันสั่นอย่าง
อ๋อวัดพระแก้วไงที่พี่บอก
นี่ไงวัดพระแก้ว
อุ้ยเอเอ
I'm trying to do
ทำไมญี่ปุ่นนะ
จริง
ภาษาจีนเปล่าหรือญี่ปุ่นเออญี่ปุ่นแหละ
เฮ้ยไฟไอ้ไฟอุ้ยจ้า
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเป็นแบทแมน
เฉยๆนี่ฉันต้องทำไม่ได้เมื่อไหร่จะเปิดใจอยากให้โทรมาบอกที Girl you come and change everything about me เธอนั้นต่างจากใครสักทีได้ไหม
โอ้ย ฮาร์ดเอ้ย
เพราะเธอคนเดียวเธอนั้นต่างจากใคร
โอ้โห
ขันทีได้ไหม
โอ้
เพราะเธอคนเดียว
อือหือ
ว้าย
เมนแดนแหละมั้งสองคนเนี้ย
จริงงงแล้วนะงงแล้วนะ
จริง
ปั๊บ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 
เออโอ้โหคนพล
เย้เก้
Because of you I shine like a superstar yeah you can make me fly to the moon and Mars จะเป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบ
Sculpture
อุ้ยผมยาวด้วยเน็ก
จริงอุ้ยนี่เปลี่ยนบีท
เออเออ
เออ
ลองเจ๊กลองเจ๊ก
Yeah ก็เห็นเธอเดินมาจากไกลดวงตา
เอายะ
looking pretty ฉันก็อยากไปทัก
พี่นุ่น
เอ้ย
ทั่วกรุงเทพอยู่นะ
เข้ามาใกล้ Rose all chocolate purse all wallet I can give you all just tell me that you want it
มึงก็วัดพระ แก้ว
<laughs>
ตุ๊บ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 ใจมันเต้นยังไงไม่รู้เอ้ยตุ๊บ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 
ตุ๊ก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 
ไม่รู้
because of you แบบเนี้ยกับคนอื่นฉันน้อยจะเป็นแต่ถ้าเธอฉันแบบนี้ให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเธอนั้นต่างจากใครทักทีได้ไหม
เดด้วย
oh
โอ้ยสองคนนี้เนาะ <laughs> ลาย
จริง
ลายลายน่ารักเหรอเขาเรียกอะไรพี่
อ๋อยนอนกองกันหมดเลย
คนอื่นลายแรปลายรองลายโวคอล
เออ
ว้ายนี่ไงมาตรงกลาง
<laughs>
ว้า
จริงช็อตนี้
ปาราราปาปาราปา
ช็อตที่เขา เออ
คน
ใน teaser
คนคนดีวะ
โอ้ยขายของ
Because of you I shine like a superstar
Because of you I shine
to the moon and Mars เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบก็รู้ไหมเธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
นั่นคือเสื้อเสื้อโรงพยาบาลปะเนี่ย
ถ้านั่งนางผมยาวเหรอผม
นั่นไงลง
ใหม่เหรอให้วิตามิน
คอปเตอร์
Because of baby
ไม่รู้
มา
ใครว่าเสื้อฟ้า
ใครนะ
ใครเสื้อฟ้าเมื่อกี้
ชุดไหนวะ
เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบก็เธอนั่นแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบ
เป็นคนรับผิดชอบฟานี่เหรอ
ที่เน็กไม่ไม่ตอนสัมภาษณ์อะเหมือนที่โต๊ะสัมภาษณ์เลย
ไม่ใช่พุทธเฉิน
เออ
อ๋อที่ที่ใส่ขนนกปะ
ใช่ใช่
คนเดียวใช่ปะ
ใช่มองไม่ทันอะใครหมด
บี
อุ้ย
อุ้
BUS
เนาะ
ย
Because of you
because of you I shine
because of you I shine
แรงมาก
อ๋อแล้วก็ B U S ตัวใหญ่เห็นปะ
เออ
อ๋อ
ไฮอะไรวะมึง because of you
ก็ because of you I
is
ไอ
shine
me
ชาย
เอาไอใช่เหรอ
เออ
มึงกูดูไม่ครบ
<laughs>
SONRAYMusic
เออในที่สุดเดบิวต์
ยินดีกับน้องด้วยเนาะชื่อเพลงอ่ะก็คือ Because of You I Shine ก็คือเป็นชื่อเพลงชื่อเดียวกับวงแล้วก็รู้สึกว่าลักษณะเพลงอ่ะก็เป็นเพลงนอกแนวสนุกสนานสนุกแบบประมาณว่าใช่ฉันมาเพื่อแบบอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ Bright และไกมัน
แล้วก็การแต่งตัวเนาะโอ้โห
ยิ่งกว่า
เออ
สีมาแบบโทนร้อนแรงแดงส้มเหลืองมาเต็มเลย
มึง กูรู้แล้วพี่จินวุกมึง
จริง อ๋อจินวุกใช่ไหม
ที่ใส่เฟอร์เออ
เออปลื้มอ่ะคือนี่ดูติดตามตั้งแต่รายการตั้งแต่แบบ อี พีหนึ่งอะเนาะ
จ้า จ้า
เออ
เลยแบบลูก
ตื้นตันมันตื้น
ปลื้มใจเหรอ
ๆ <laughs> ตื้นตัน
ตัน
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้ก็คือตอนที่แบบไปไปกดในไลฟ์อ่ะก็คือเพื่อนเพื่อนร้องไห้กันหมดอ่ะเพื่อนเพื่อนนางอ่ะอีกสิบสองคน
อ๋อ
ดีใจแทน
มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนกับว่าเนาะพอมันเป็นรายการก็คล้ายๆแบบเรียลลิตี้นิดนิดนึงอะเนาะเป็น
เผลอๆกูร้องไปด้วย อืมใช่
เป็นเพราะว่าเราเห็นเราเห็นพัฒนาการน้องตั้งแต่
Survival
อืม
แรกๆตั้งแต่เริ่มเข้ามาอะไรเงี้ยจนวันที่น้องมีวันเนี้ยมันก็สำหรับคนที่ติดตามอ่ะ
ใช่
อินอะ
ฉันก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะ
อืม
emo ประมาณระดับหนึ่งอ่ะเออที่เห็น่
ใช ใช่
ที่เห็นน้องมาถึงจุดจุดนี้ได้
ดีใจกับน้องๆเพลงสนุกเนาะแล้วก็มีความโชว์แบบกรุงเทพ
ความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าเหมือนชุดอะเมื่อกี้พี่บอกเป็นเพลงร่าเริงใช่ไหมความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าชุดอะแม่งร่าเริงกว่าเพลงกว่าดนตรีอีกอะพี่พอเห็นชุดเรารู้สึกว่าแบบ
ชุดเขาเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
เพลงต้องแบบสดใสหรือว่าอะไรยิ่งกว่านี้อะเออแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบเออไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนชุดอะแบบเกินเพลงไปอีกอะ
อืม ฉันรู้สึกว่า
น่ารัก
เออก็โอเคนะหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าถ้ามองถ้ามองประกอบในส่วนของชื่อเพลงดนตรีหรือว่าอะไรเงี้ยเออเขาน่าจะเน้นไปที่คำว่าชายก็คือสว่างสดใสเป็นสีโทนร้อนเป็นสีแบบชายพระอาทิตย์ส่องแสง
อืม
นั่นแหละได้ๆคือชอบเพราะว่าชอบน้องอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรจบ
ค่ะ ค่ะ
เอ้ยแต่ตอนแรกคิดว่าตอนฉากหนังสือพิมพ์เนาะคือเราเราก็ไม่ได้แบบดูทั้งหมดตั้งแต่ตอนแรกก็เอ๊ะน้องมาร์กหรือเปล่าเพราะว่าใน
น่ารัก
teaser อ่ะฉันก็แอบไปดู teaser ที่เขาป่ล่อยออกมาก่อนใช่ป่าวก็คือมาร์กจะอยู่ตรงกลางที่
ใช อืม
เอา
เต้นที่
ใช่
หรอ
เออใน teaser นะเปิดมาไม่ใช่ค่ะ
พีเว
หรือ
เซอร์ไพรส์
สุ
พี่อลันเป็นเป็น leader เหรอพี่หรือว่าเขาไม่ได้เลือกเขาไม่ได้อะไร
ไม่แน่ใจอ่ะ
แต่มาแต่ว่าตอนสุดท้ายอะพี่อรันเขาเขาถือกระเป๋าคนแรกเนาะ
เออแต่พี่อรันคนโต
ก็ไม่แน่อยู่
คอนเซปต์ก็คือเหมาะสำหรับการเดินทางนะขึ้นรถบัส
ใช
หอ่บกระเป๋าขึ้นรถบัสไปเลย
ตอนแรกตอนแรกนึกว่าจะแบบเพลงแบบไอ้นี่กว่านี้นิดนึงอะแต่นี่รู้สึกว่าที่บอกนะมันแบบอารมณ์แบบสดใสน่ารักน่ารักเพลงน่ารักน่ารักสดใสอะไรเงี้ยเออยังไม่แบบ
อืม
อืมอะไรขนาดนั้นอะเนาะเพราะว่าเลยรู้ไหมเพราะว่าตอน
ใช่ยังเออ
cast มาโอ้โหเต้นยับเลยอะ cast มาเนาะที่แบบเอาเพลงมาให้ cover อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คาดหวังจะเป็นแบบเพลงไม่ใช่สดใสด้วยนะตอนแรกนะตอนแบบแรกๆเมื่อเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบ
เออ
อืม
รูปออกมาเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นโทนสีดำ
โหดๆ
อ
ก็เลยจินตนาการว่า
หน่อยอะไรเงี้ยนะ
ืม
เออจะ feel แบบ
บีแบบ
dark dark feel โหดโหด
จริง
อืม
แบบเต้น
feel อะไรอย่าง
อืม
แบบ
งี้เท่
ดนตรีปึกปึก
เออ
ๆอะไรอย่างงี้เออตอนแรกนะแต่พอมาดูพอมาเห็น
ใช่ใช่ใช่
teaser เมื่อวานเนี่ยก็เอ้าเออ
teaser เมื่อวาน
feel สดใสกูได้หมดกูโอเคเพราะว่ากูชอบเนาะจบ
ก็จริง
<laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูต่อไปเขาไม่ได้มาแค่เพลงเดียวแน่นอนโหเพลง
ใช่เดี๋ยวก็
ใช่
ไม่
แน่นๆเดี๋ยวเขา
มีอีก
เพลงดีบิล
ก็ตามมา
เอ
เพลงใจเตียวแล้วแล้วเนาะ
เออ ใช่เดบิวต์จะบอกว่าอันนี้เป็นเพลงแบบชวนขึ้นรถก่อนแบบให้ผู้โดยสารขึ้นบัสมาเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเพลง
อ๋อเออเออว่ะจริงจริง
อ๋อ
ต้อนรับ
ต่อไปค่อยระหว่างทาง
เออระหว่างทางมีเรื่องราวอีกมากมายยังไงนะคะก็ฝากติดตามนะคะวงน้องใหม่อ่า BUS because of you I shine เออยังไงก็ฝากไปติดตามน้องๆกันได้เลยนะคะ member เยอะแต่ว่าถ้าใจรักเราก็จำกันได้ทุกคนอยู่แล้วค่ะ
สิบสองไม่เยอะไม่เยอะซูเปอร์จูเนียร์สิบสามยังได้อยู่เลย
<laughs>
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมชอบพวกเราด้วยจำได้เนาะสี่คนพวกเราทั้งสี่ช่องทาง
จำไม่ได้
จริง
ฉันชื่ออะไรนะ
มึงเป็นใครอ่ะมึงเป็นใครอ่ะ
ฉันชื่ออะไรนะ
จริง
<laughs> จริง
ก็คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราไม่เคยแนะนำชื่อเลยนะทุกคนเรา
อีดอกแรง
ไม่เคย
ไม่เคยแนะนำชื่อเขาเลยว่าเอ้ยคนนั้นชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือ
แบบรู้จักแล้วอะไร
เออ
ใครจังจำชื่อเราไม่ได้นะคะย้อนไปดูคลิปแรกๆได้เออ
มึงมึงไม่ต้องอ่านตรงนี้ก็ได้
เออแต่จริงๆใจอ่ะไม่อยากให้ไปดูไม่ใจไม่อยากให้ไปดูเพราะว่าน่าจะไม่เหมือนคลิปเก่าอ่ะ
เออ
จริง
คือคลิปใช้ฟิลเตอร์แต่อันเนี้ยไม่ได้ใช้
เออ มึง
ใช่อ่ะไปตามไปตามสี่ช่องทางนะมีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ X
ก็สำหรับที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไม่เจอกันได้ดีค่ะ
งิงงิงนะงิงงิง
เร็วมาก
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ไหนทำตัวบีสิ ทำไงก่อน